สวัสดีค่ะ ทุกคน อ่า มีใครมีปัญหาเกี่ยวกับ เราเปลี่ยนไส้กรองของเครื่อง Dyson ตัวนี้บ้างไหมคะ ว่าเราเปลี่ยนไส้กรอง อ่าแล้ว เครื่องยังมีสีแดงอยู่นะคะ อ่า อันนี้ลองสั่งซื้อไส้กรองมาจาก Lazada ไม่ใช่ของแท้นะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าใช้แล้วจะมีปัญหาไหมนะคะ ปรากฏว่าซื้อมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วมา มาใส่แล้ว อ่า มันขึ้นสีแดง ก็เลยยอมแพ้ ทีนี้ อ่า วันนี้ก็เลยนึกคึกขึ้นมาว่า เอ๊ะ ลองมาเปลี่ยนดูซิว่าเราจะมาเปลี่ยน มัน มันมีวิธี มีวิธีไง คือเอกสารคู่มืออะไรเกี่ยวกับเครื่องตัวเนี้ย ซื้อมาได้มา สาม ปีละ หายหมดนะคะ แล้วก็พยายามหาใน YouTube ว่าจะทำยังไงแก้ไขยังไง ก็ไม่มี ก็ไม่เจอ ทีนี้ก็เลยมาลองดูนะคะ อ่ะ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ใน อ่ะ เปิดปิดก่อนนะคะ อ่ะ เปิดเครื่องขึ้นมานะคะ เนี่ย อันนี้คือเป็นการรีเซ็ตเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ที่เปลี่ยนไส้กรอง เปลี่ยนถ่านข้างในแล้วนะคะ ถาดที่เป็นถาด อ่า กรองกลิ่นนะคะ เปลี่ยนทั้งสองชิ้นแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์แบบนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ สัญลักษณ์เนี้ยเป็นสีแดงนะคะ อ่า ทำยังไงให้ ให้หายจากการเป็นสีแดงใช่ไหมคะ อ่า ตอนแรกก็ตกใจว่า เออ เราซื้อของ ของ ของ ของลอกเลียนแบบมา อ่า มันก็เลยไม่เข้ากับ Dyson หรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ปรากฏว่านะคะ อ่า ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวไส้กรองตัว ตัวนี้นะคะ ที่อยู่ข้างใน ที่เป็นตัวเนี้ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ที่เราเปลี่ยนเห็นไหมดำมากเลยนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนอันแรกเนี่ย ตัวแรกเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่ามันคือตัวนี้นะคะ ส่วนอันตัวที่สองตัวนี้ก็คือเป็นตัวคาร์บอนนะคะ ตอนแรกแดงทั้งคู่เลย แล้วก็หาวิธีนะคะ สรุปว่า อ่า ก็คือเราต้องกดตัวพระจันทร์เนี่ยค่ะ ค้างแช่ไว้นะคะ มันก็จะขึ้นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ขีดถูก แสดงว่ารีเซ็ตจบงานนะคะ ต่อไปตัวเนี้ยนะคะ ตรงนี้ยังเป็นสีแดงอยู่เลย กดยังไงก็ยังเป็นสีแดงอยู่ ทำยังไงล่ะทีเนี้ย ก็เลย อ่ะ ลองเลื่อนดูข้างๆกันนะคะ เป็นตัวไอ้นี้นะคะ ตัวนี้สามเหลี่ยมซ้ายขวานะคะ ก็เลยกดแช่ไว้เหมือนกันเลยกับตัวนี้ กดแช่ไว้ให้เลขมันขึ้นนะคะ เลขมันก็จะไล่ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่แน่ใจว่าถึงห้าหรือเปล่านะคะ นั่นแหละ มันก็จะขึ้น เครื่องหมายถูก ปิ้ง กลายเป็นสีเขียว เป็นอันว่ารีเซ็ตจบการใช้งาน ถ้าเราไม่รีเซ็ตตรงนี้นะคะ ยังเป็นสีแดงอยู่นะคะ เราจะไปหน้าไหนก็แล้วแต่นะคะ ไปโหมดไหนก็แล้วแต่นะคะ มันจะดีดกลับไปที่โหมดสีแดง สีแดง ทำให้เราไม่สบายใจนะคะ คือต้องรีเซ็ตให้จบ พูดง่ายๆนะคะ ทั้งตัวไส้กรอง อ่า ที่เป็นท่ากรองแล้วก็ อ่า ตัวไส้ ตัวคาร์บอนตัวนี้นะคะ ก็คือสองชิ้นนี้เนาะ เนี่ยค่ะ อ่า มาเล่าสู่กันฟังนะ ว่าใครที่มีปัญหาแบบนี้ทำคู่มือหายนะคะ เป็นแบบนี้นี่เองนะคะ ลองทำดูค่ะ สวัสดีค่ะ